ก็ประชุมครม.สัญจร นอกสถานที่ครั้งแรกนะครับมาจังหวัดหนองบัวลำภูจังหวัดที่ มีรายได้ต่อหัวต่ำสุดนะครับก็มีจังหวัดที่เกี่ยวข้องที่เรามารับฟังปัญหาอยู่มีบึงกาฬมีเลย มีหนองคายแล้วก็มีอุดรธานีด้วยนะครับถือว่าเป็นกลุ่มจังหวัด ที่เราพูดคุยกันวันนี้มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา เสนอปัญหาแนวทางแล้วก็ KPI หลายๆเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรที่ดินทำกินนะครับ จะมีการให้เอกสารสิทธิ์นะครับ เรื่องของความยากจนนะครับก็จะยกระดับรายได้ขึ้นมาผ่านกระบวนการต่างๆไม่ว่าเป็นราคาพืชผล ก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องยาเสพติด ชัดเจนครับทุกจังหวัดนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการ บำบัดแล้วก็จัดการกับผู้ขายอย่างชัดเจน เรื่องของการท่องเที่ยว จังหวัดเหล่านี้เป็นจังหวัดเป็นเมืองรองนะครับมี สถานที่ท่องเที่ยวมีวัฒนธรรมมีอาหารการกินที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยสั่งการผ่าน ไปถึงท่านผู้ว่าการท่องเที่ยว ผ่านไปทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวว่า ให้มาดูแลเป็นพิเศษแล้วก็กำชับ สำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดนั้นๆหรือเขตนั้นๆเนี่ยให้มาดูแลแล้วก็ไป ขุดศักยภาพออกมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทราบเพื่อที่จะให้ มีการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัด 4-5 จังหวัดนี้เกิดขึ้นได้ นะครับ สินค้า OTOP ท่านก็เห็นอยู่แล้วข้างนอกนี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ควรสมควรได้รับการสนับสนุน ช่องทางการจัดจำหน่ายสำคัญนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านกรุณาให้ สถานีบางซื่อเนี่ยเป็นเหมือนกับ Department Store ของ OTOP ซึ่งจะมีการพัฒนาต่อไปให้เป็นหน้าร้านที่เหมาะสม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าขายออนไลน์ซึ่งกระทรวงดีจะจัดทำแพลตฟอร์มขึ้นมาร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้การเข้าถึงสินค้า ได้มีมากขึ้นนะครับ นี่เป็นการประชุมครม. <coughs> รายการ ใหญ่ๆทั่วไปนะครับสำหรับจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ย นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดเนี่ย เราก็มีการพิจารณาทำฝายเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง นะครับทั้งหมด92ฝายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สั่งการให้กรมประมงเนี่ยเอาพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยด้วยเพื่อที่จะให้พี่น้องมีที่ดินมีการ หาปลาได้นะครับ เรื่องของปัญหาที่ดินทำกินนะครับก็อย่างที่บอกว่าจะมีการ แปลงสปก.ให้เป็นโฉนดแล้วก็ให้มีพี่น้องมีที่ทำกินได้อย่างถูกต้องนะครับ เหตุผลหนึ่งซึ่งความเจริญยังไม่มาถึงจังหวัดหนองบัวลำภูก็เป็นเพราะว่าระบบการคมนาคมทั้งหลายยังไม่ดีพอก็มีการพิจารณาหลายๆเส้นทางเพื่อให้เชื่อมต่อกับหลายๆจังหวัดเพื่อกระตุ้นความเจริญให้เกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเรื่องของออนไลน์ซึ่งก็เป็นเรื่องเดียวกับที่5จังหวัดก็คือให้มีการทำ ค้าขายออนไลน์ ในสินค้าโอท็อปให้มันดีขึ้นได้นะครับ จบครับ ได้ครับได้มีการเริ่มคำถามคือเรื่องมีการได้ ดิจิทัลวอลเล็ตไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับก็มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีจุลพันธ์มาเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีการส่งให้กฤษฎีกาภายในสิ้นอาทิตย์นี้ครับ นะครับ ครับใช่ครับภายในที่นี้ ก็เดี๋ยวต้องมาพิจารณาอีกทีครับเพราะว่าเงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับก็ต้องชี้แจงได้ แล้วก็ต้องเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ อันนี้มีหลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ต้องให้เจ้ากระทรวงเห็นชอบนะครับ ไม่ใช่แค่กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวมีหลายกระทรวงเหลือเกินที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับเป็นการขับเคลื่อนที่ถูกต้องแล้วก็ตรงไปตรงมาครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ